โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขออนุญาตส่งผลงาน Masterpiece ไปอีกหนึ่งคัน ถ้าได้ยินคำว่าเป็น Masterpiece นะครับ หรือ Grand Touring ในความหมายของมันก็คือเป็นชุดจัดเต็มนั่นเอง นี่เลย หาดูรอบๆคันเต็มๆคันก่อนนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ ก็จะเป็นรถรุ่นไหนไม่ได้เลย ต้องเป็น X A D V อ่าดูรอบๆก่อน อ่าถ้าภรรยาผมดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ให้ดูภาพหน้าจอด้วยนะว่าภาพมันกระตุก เข้าใจว่าสงสัยจะได้เวลาเปลี่ยนมือถือแล้วมั้งเอนะครับ เราถ่ายคลิปไปขายของไปแล้วก็แจ้งเรื่องการเปลี่ยนมือถือไปนี่ดูรอบๆก่อนปึ๊บ ด้านหลังครับ เท่มากบอกเลย แล้วก็ต้องบอกว่าอ่าเซตนี้เนี่ย น่าจะเรียกว่าเป็นเซตแบบ full collection นะครับ คันแรกที่เรามีโอกาสได้ดูแลนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ X A D V คันนี้นะครับ เราจัดชุดกระเป๋าผ้ากันน้ำนะครับ Collection ของยี่ห้อ Shad นะ S H A D อ่านว่า Shad นะครับ หรือใครจะออกเสียงชาดก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดอะไรนะครับ ตระกูลนี้เป็น Collection Terra อ่าจะเป็น Collection ที อาร์ นี่ฮะ กระเป๋าข้างจะเป็น ที อาร์ สี่สิบ นะครับ ส่วนกระเป๋าบนจะเป็น Collection ที อาร์ เหมือนกันแต่เป็นรหัส ที อาร์ ห้าสิบ อ่าทำไมถึงเป็นกระเป๋าข้าง และทำไมถึงเป็นกระเป๋าบนนะครับ โจทย์อย่างแรกเลยก็คือต้องการความเบา เพราะว่า X A D V ก็มีน้ำหนักอยู่พอประมาณเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระเป๋าบนเนี่ยมันเป็นกระเป๋าบนกันน้ำแบบพิเศษตรงที่ว่าเขาไม่ต้องล็อกอ่าไม่ต้องมัดนะครับ ใช้วิธีการล็อกชุดกระเป๋าข้างก็เช่นกันนะครับ ใช้วิธีการใช้กุญแจล็อกนะเพื่อนนะไม่ต้องมัด นี่เลยอ่ะไหนๆจริงๆแล้วคันนี้เนี่ยเรียกว่ากลับมาเติมเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกค้าลูกค้าประจำของร้านเรานะ เป็นหนุ่มหล่อนะครับ จากประเทศลาดพร้าว ไหนๆถ่ายแล้วอ้าวไล่เรียงกันเลยนิดนึงนะครับ อย่างเร็วว่าคันนี้เราจับอะไรยัดเข้าไปบ้าง เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงชุดกระเป๋าสามใบอ่ะอย่างแรกก่อนเลย Crash Bar นะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็นสาย touring นะสาย touring ออกท่องเที่ยวจริงๆนะครับ Crash Bar ที่เราแนะนำและเรากล้ารับประกันเรื่องความแข็งแรงและก็ความสวยงามรวมไปถึงความที่ดูมาแล้วมันครบนั่นเองนะครับ ก็คือ Crash Bar ของ SRC นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว Full Body ครับ ก็คือมีชุดชิ้นบน แล้วก็มีส่วนข้างล่างแบบนี้เลยอ่าตอบคำถามว่าแล้วถ้าสมมุติว่าบางคนบอกอยากได้เรียบเรียบ SRC มีไหมมีนะครับ แต่มันจะเป็นชุดล่างแบบนี้ แล้วขึ้นมาแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเขาจะมีช่วงนี้ด้วยนะนะครับ เป็น lower crash bar นะครับ จะไม่มีส่วนบนนะ แต่จะเอาส่วนบนมาเติมส่วนล่างทีหลังได้ไหมไม่ได้นะครับ จะต้องสั่งซื้อทีเดียวเลยนี่ฮะ full body มานะครับ แผ่นพื้นวางเท้าตัวนี้เป็นงานของไบเกอร์ นานๆจะเห็นทีนะ แต่ตอนนี้ผมก็แอบชอบไปแล้วนะครับ งานเขาสวยงานเขาเนี้ยจริงๆนะครับ แผ่นพื้นวางเท้าเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี มาเป็นชิ้นเดียวแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญก็คือตัวประกับกันสไลด์ของไบเกอร์ที่เขาให้มาตัวนี้มันใช้ร่วมกันกับตัว Crash Bar SRC ได้ด้วย ใครจะถอดออกก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบชิ้นนี้ถอดออกได้นะครับ แล้วเขาก็มีน็อตมาให้เปลี่ยนนะครับน็อตมาให้เปลี่ยนบริเวณนี้ แต่ใส่แล้วมันก็ดูสวยกว่าดูจบกว่านะครับ Crash Bar SRC จะให้ประกับกันสไลด์มาข้างละหนึ่งจุด สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ อาจบางคนอาจจะเติมตรงนี้ นั่นเองอ่ะชุดไฟสปอตไลท์นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกใช้ของ PIAA ตัวนี้ตัวเป็นเป็นตัวรุ่น Quad Edge แสงเหลืองนะครับ Quad Edge เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเราเคยทำรีวิวแสงกันไปแล้วนะ ข้อดีของเขาก็คือเขาจะมี แอล อี ดี เนี่ยตรงกลางเอ่อสี่เมตรด้วยกันนะครับ แอล อี ดี ตรงกลางสี่เมตร แต่ไม่พอนะ ซ้ายกับขวาก็จะมีด้วยเช่นกัน นี่ฮะ มันเลยได้แสงด้านกว้าง ด้านข้างเขาออกไปอีก นี่เลย ติดตั้งแบบนี้ครับ ตำแหน่งที่เราติดตั้งให้นะแนะนำเป็นตำแหน่งนี้เนื่องจากว่าเวลาบังเอิญถ้าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วบังเอิญเราล้มแปะนะครับ ตัว SRC โอ้โห
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วนะ เกือบได้เห็นอุบัติเหตุระหว่างที่รีวิวแล้วอ่ะนะครับ ตัว Crash Bar นะครับ เมื่อล้มแปะแล้วตัวนี้ก็จะป้องกันนะครับ ก็จะไม่ถึงตัวชุดไฟนี่เลยอ่ารอๆนะครับ กล้องนะครับ หน้าหลังลูกค้าติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ตัวการ์ดยางหุ้มโช้คของเครก้านะครับ วัยรุ่น upside down ต้องมีนะครับ นี่เลย ใส่แล้วเท่ช่วยเรื่องของนอกเหนือจากความเท่เนี่ยนะครับ ช่วยเรื่องของเศษกรวดเศษหินเศษดินทรายนะครับ ที่จะมาทำร้ายตัวแกนกระบอกโช้คของเรานะครับนี่ฮะ โอเค แน่นอนถ้ามี แครชบาร์ SRC แล้วนะครับ ตัวการ์ดหม้อน้ำ เอ๊ะ คันนี้ใส่ อาร์ จี ป่ะ อันนี้ อาร์ จี อาร์ จี
อาร์ จี ครับ
อ่า อ่า การ์ดหม้อน้ำ อาร์ จี นะครับ ก็จะดูเนียบๆแบบนี้ นี่เลย โอเค ถัดมาครับพี่ก้อง เชือก ตีนเป็ด ตัวนี้เป็นงานของ SRC เราทำ powder coat สีดำให้เรียบร้อยนะครับ พักเท้ากลางนะครับ วัยรุ่นสายลุย นะครับ ไม่ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีถือว่าผิด นี่ฮะ พักเท้ากลางเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะยืน นะครับ ถามว่าไม่ไม่มีได้ไหมก็ดูอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีมันยืนแบบนี้นะครับ มันยืนแล้วมันขี่ไม่ได้นะครับ ขี่ไม่ได้ นี่ ถ้ายืนแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะขี่ได้ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมรถได้ง่ายกว่าและดีกว่า นะครับพับเก็บได้ ปึ๊บ โอเค ถัดมาด้านล่าง นะครับ ชุดล่าง อ่าติดตั้ง Scott Tyler คันนี้ <coughs> คันนี้ใส่รุ่นตัว
ตัว
X ป่ะ
X ครับ
ตัว X นะ อ่าคันนี้ใส่รุ่นตัว X มองไม่เห็น อ่าเดี๋ยวถอด อ่าตัว X ตัว X นะครับ เป็น Scott Tyler รุ่น X System นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ชุด Scott Tyler นะครับ กรณีที่เพื่อนสั่งไปติดตั้งกันเองนะครับ มันเป็นชุด หยดน้ำมันหล่อลื่นโซ่อัตโนมัตินะครับ กรณีที่เอาไปติดตั้งกันเองเนี่ย แนะนำว่าให้ดูจากคู่มือนะครับ ถึงวิธีการติดตั้งโดยเฉพาะการจี้หัวเข็มน้ำมันไปที่สเตอร์นะครับ มันสำคัญมากเนื่องจากว่าถ้าเราติดตั้งไปแล้วเนี่ย โดยที่เราอาจจะไม่ได้ดูจากคู่มือเนี่ย มันทำให้น้ำมันเนี่ยไปอยู่ผิดที่ แล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุด ตัวตัว Scott Tyler เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของตัวโซ่ได้ถึงเจ็ดเท่าเลยทีเดียว นะครับ แล้วมันจะดีมากถ้าออกรถมาใหม่ๆ แล้วติดตั้ง Scott Tyler เลย เพราะว่าตัว น้ำมันของ Scott Tyler เขาไม่มีสารเหนียว เขาจะไปเคลือบนะครับโซ่ จะไปเคลือบโซ่ก่อนที่ดินกับทรายจะเข้าไปเคลือบอ่าและพอเมื่อมีดินมีทรายมามาทีหลังใช่ไหมไอ้เจ้าน้ำมัน Scott Tyler มันก็เลยสะบัดออกนั่นเองนะครับผม จะเห็นว่ารถคันนี้เดินทางเยอะพอสมควรนะนี่ฮะ ก็จะดูโซ่เนี่ยเกือบใหม่เลยทีเดียว อ่า กันดีดแน่นอนนะครับ เป็นของจำเป็นที่จะต้องมีอ่ะป้ายหลุดป้ายหลุด เวิร์กนะครับกันดีดหลังนะครับ <coughs> อ่ะมาที่พระเอกของงานก็แล้วกันนะครับ ชุดพระเอกของงานในตอนนี้ก็คือ เอ่อกระเป๋าบนก่อนนะครับ กระเป๋าบนเป็น ที อาร์ ห้าสิบ อ่ะโอเค กระเป๋าบนนะครับ เป็นกระเป๋ากันน้ำของแชทนะครับตระกูลเทอร่าอ่าตระกูล ที อาร์ นะครับรหัส ที อาร์ ห้าสิบ นะครับแต่ความจุ สี่สิบ ลิตรน้ำด้วยนะ อ่าสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบ นะครับอ่าข้างๆที่เห็นเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใส่อุปกรณ์เสริมของแชทเขาได้เขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมมามัดนี่นั่นนู่นให้นะครับ ตัวกระเป๋าเป็นแบบเปิดบน นะครับ มีคลิปล็อกมาให้มาตรฐานแบบนี้เลยหนาๆเปิดครับ นี่ ที่ฝากระเป๋า เขาจะมีช่องให้เก็บของกระจุกกระจิกแบบนี้ นะครับ ตัวกระเป๋าเปิดบนเช่นกันซิปที่ให้มาเนี่ยซิปบนเนี่ยเป็นซิปกันน้ำนะ แต่แต่นะครับถ้าลุยฝนหนักแนะนำให้เอาถุงคลุมกันฝนคลุมจะดีที่สุดนะครับผมเคยเอาไปชอยเคยเอาไปลองใช้และแล้วลองลุยฝนและ <laughs> น้ำเข้านะครับถ้าลุยฝนหนักๆจริงๆใช้กระเป๋า แล้วก็ถุงคลุมกันฝนจะด้วยจะดีที่สุดนี่ว่า ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแบบนี้เลย ครับปึ๊บ อ่า นะครับดูภายในก่อนนะนี่ฮะ ภายในของเขา ตัว body ของเขาเนี่ยจะเป็น body ที่เป็นวัสดุผ้านะครับแต่ทำการยึด rivet มาตรฐานมาจากโรงงานกับตัว base นะครับตัว base ของเขาที่พิเศษของเขาก็ที่พิเศษก็คือตัว base เขาเนี่ยเป็น base ที่ ไม่ต้องใช้สายมัด ใช้วิธีการไขกุญแจแล้วปลดล็อก อ่ะผมเก็บฝาก่อนนะ นี่ฮะกุญแจครับ ไขกุญแจปลดล็อกครับ อ่าอันนี้ไขกุญแจปลดล็อกก่อนนะครับแล้วดึงอ๋อ ปึ๊บอันนี้ปลดล็อก แนวตั้งก่อนดิอ่าแนวตั้งนะครับแล้วดึงตัวไส้ตัวนี้ออกมาเลยเป็นชุดล็อกของเขาชุดล็อกหน้าตาแบบนี้เลย นี่ฮะชุดล็อกเขา หลักการทำงานของเขานะครับอ่ะเก็บชุดล็อกก่อน เมื่อถอดชุดล็อกออกมาแล้วนะครับตัวกระเป๋าสามารถที่จะดึงขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับอ๋ออันนี้เราลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวกระเป๋าเขาจะมี สายสะพาย นะครับหิ้วขึ้นออฟฟิศได้แล้วก็หิ้ว แบบนี้ได้เลย นะครับอย่างที่บอกว่าตัว base ของเขาเนี่ยเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดี ทำมาให้แบบนี้เลยนี่ครับ ยึดกับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็น ถาดอลูมิเนียมนะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยจะแถมถาดพลาสติกมาให้หนึ่งชิ้นนะครับแต่ถ้าดูแล้วไม่สวยไม่ชอบเปลี่ยนเป็นถาดอลูมิเนียมแบบนี้ได้นะครับก็เพิ่มเงินนะครับตัวถาดอลูมิเนียมของแชทจะเป็นสีดำ powder coat แบบนี้นะครับดูงานแบบยิงทรายยิงทรายหน่อยนะครับติดตั้ง โดยน็อตสี่ตัวแต่การที่เราจะเอาถาดอลูมิเนียมแบบนี้ไปยึดกับ rack ทรงศูนย์แบบนี้ มันยังทำไม่ได้เพื่อนนะครับยังทำไม่ได้นะครับเพราะรูมันบังคับ จำเป็นที่ต้องอาศัย plate หนึ่ง plate ชิ้นนี้ อ่าชิ้นนี้ครับเราเรียกว่า plate adapter งานนี้เป็นงานของ Panther นะครับ plate adapter ชิ้นนี้เนี่ยมันทำเป็นตัวเชื่อมระหว่างนะครับเป็นตัวยึดระหว่าง rack ศูนย์กับ plate บน ไม่ว่าจะเป็น plate พลาสติกหรือ plate อ่าอลูมิเนียมอ่าสั่งได้สั่งได้แล้ว plate ของอ่า adapter Panther เนี่ยบอกได้นะครับว่าจะเอาไปใช้กับกระเป๋าหรือกล่องยี่ห้อไหนเราสามารถที่จะทำรู sizing ให้มันตรงกับกระเป๋ายี่ห้อนั้นถาดล็อกยี่ห้อนั้นได้เมื่อเราทำ adapter plate อย่างนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเรายึดด้านล่างครับ นะครับมันจะไม่ต้องมีเหล็กปีกนกไม่ต้องมีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยเห็นไหม อ่ายึดแบบมาตรฐานแบบนี้เลย นั่นเองอ่ะผมวางกระเป๋าไว้นี้ก่อนนะ ถัดมานะครับอีกหนึ่งรายการถือว่าเป็นพระเอกนะครับแล้วมาใหม่ล่าสุดนะครับร้านเราได้มาแค่ใบเดียว <laughs> หายากหายาก กระเป๋าผ้ากันน้ำ ที อาร์ สี่สิบ นะครับใช้กุญแจล็อกเหมือนกันโดยไม่ต้องใช้การมัดแต่อย่างใดนี่ฮะกุญแจแบบชาร์จแบบนี้เลย กรณีที่เพื่อนๆซื้อสามใบแบบนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นกุญแจเซตเดียวกันเนี่ยสามารถสั่งกุญแจแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่า triple set ก็คือใช้กุญแจแค่ดอกเดียวไขทั้งสามใบสั่งได้นะนะครับแต่เป็น option เสริมของแคปของแชร์เขา อ่าไขกุญแจครับด้านนี้กุญแจอยู่ด้านนี้ อยู่ด้านหน้านะ อ่าตรงนี้เราให้เรียกว่าด้านหน้าก็แล้วกันปึ๊บปลดล็อกครับ อ่ากล้องลองมาดูนี้มองเห็นไหมมองเห็นไหม พอผมปลดล็อกเนี่ย ชุดล็อกมันเก็บเห็นไหมเห็นไหม อ่าชุดล็อกเก็บลงไปครับอ่าพอชุดล็อกเก็บลงไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตะขอตัวนี้ออกได้ตะขอตรงนี้สำหรับหน้าที่คือเปิดฝา อ่าผมเปิดฝาให้ดูก่อนนี่ฮะ ตัวนี้หนาเลยนะเป็นอลูมิเนียมงานดีมากหนาเลย นะครับวัสดุผ้าที่ทำมาเนี่ยก็เป็นวัสดุผ้าแบบมาตรฐาน นะครับที่เป็นแบบสำหรับการทำกระเป๋าผ้ากันน้ำแบบมาตรฐาน แบบนี้แต่เขาไม่ได้มี inner ให้เหมือน จี วี นะ จี วี จะมี inner มาให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้มี inner มาให้ไปซื้อเอง นี่ ครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเป็นทรงจะได้ดูเท่ๆอย่างนี้ นะครับด้านล่างที่เราเห็นเงาๆนั่นน่ะมันก็คือแผ่นพลาสติก เอ บี เอส ที่ทางตัวแชทให้มาด้วยเพื่อรักษาทรงของกระเป๋านี่ โอเคอ่ะใส่ใส่ให้มันดูเป็นทรงก่อน ใส่เข้าไปปึ๊บ เดี๋ยวถ่ายรูปไม่หล่อ อ่าเราเน้นหล่อก่อนปึ๊บปิดครับ ปิดฝาด้านบนด้วยตีตุ๊กแกพับ พับตามสไตล์กระเป๋ากันน้ำนะ นะครับแล้วก็เกี่ยวตะขอไว้นี้ เกี่ยวตะขอฝาไว้นี้ปึ๊บ ตอนเกี่ยวเนี่ยอย่าให้มันอยู่แบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวชุดล็อกมันจะขึ้นมามาล็อกไม่ได้ ต้องเกี่ยวแล้วเข้าให้สุด ทั้งสองข้าง เข้าให้สุด อย่างที่บอกว่ามันเป็นกระเป๋ากันน้ำแบบไม่ต้องใช้วิธีการมัด นะครับใช้วิธีการใส่ตะขอแล้วเกี่ยวล็อกแบบนี้อ่า เรียบร้อยนะปึ๊บ อ่าอันนี้ตอนนี้ผมเปิดเปิดล็อกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาตัวกระเป๋าออกจากตัวแหลกนะครับ ไขกุญแจแล้วกดสลักตัวนี้ฮะ นิ้วโป้ง ปึ๊บ ดึงสลัก แล้วยกกระเป๋าขึ้นได้เลยแบบนี้ตอนยกกระเป๋าเนี่ยใช้วิธีการยกแบบนี้ ปึ๊บ นะครับหักหน้าลง ปึ๊บแบบนี้อ่า นี่เลยหลักการทำงานของเขาดูก่อน เห็นไหม นะครับ เมื่อเราเอาตัวเหล็ก เข้าชุดล็อกของเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วเรากดล็อก ตัวล็อกตัวนี้มันทำการล็อก ในขณะที่ตัวนี้ล็อกด้านหน้า ไอ้นี่ล็อกด้านล่าง ไอ้นี่ล็อกด้านข้าง แน่นหนาครับ ไม่ต้องห่วงเลย นี่ อ่ะ ตัวด้านข้างเขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้านหลัง ก็มีจุด ให้ฮุก อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมที่แชทเขาโฆษณาอยู่ในเว็บไซต์ก็คือเป็นชุด อ่า ถังน้ำมันสำรอง ชุด อ่า แก้วน้ำ กระติกน้ำ กระเป๋าเครื่องมือ นี่นั่นนู่น ซึ่งเดี๋ยวจะทยอยตามมานะ สามารถสั่งได้ ด้านหน้าก็มี ดีเลย หรือใครจะไป adapt มัด อุปกรณ์แคมปิ้งก็ทำได้นะครับผม อ่ะ อ่า ตรง ตรงก้นกระเป๋านะครับ จะมีรูระบายน้ำให้ตามสไตล์ของกระเป๋ากันน้ำมาตรฐาน อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ rack อ่า นี่นี่ X System Scott Tyler X System มาดูที่ rack ครับ rack ตัวนี้เป็น rack Heavy Duty Panther นะครับ แต่เราทำ sizing แล้วก็ขนาดรวมไปถึงกับระบบล็อกให้เข้าได้กับชุด กระเป๋าของแชทนะครับ กระเป๋าผ้าตัวนี้ ที อาร์ สี่สิบ แล้วก็ปี๊บอลูมิเนียมของแชทนะครับ ก็สามารถที่จะยึดกับกระเป๋าใบนี้ เออ rack ชุดนี้ได้เช่นกันนะครับ ตัว ปี๊บอลูมิเนียมของแชทหน้าตาเป็นยังไงปี๊บข้างนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ กดหยุดไว้แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ โอเค เสกมาแล้ว นี่ ปี๊บอลูมิเนียมแชทอยู่ในมือแล้วนะครับ เป็นปี๊บอลูมิเนียมขนาด สามสิบหก ลิตร ชุดล็อก ระบบล็อกหน้าตาจะคล้ายๆกันเห็นไหม นี่ ระบบนี้แชทให้ชื่อว่า สี่ พี Lock นะครับ โฟร์ พี โฟร์ พี Lock System นี่ เวลาใส่เหมือนกันเลย ใส่ด้านหน้าก่อน แล้วกดด้านหลัง แล้วจัดให้มันเข้าล็อก นะครับ เปิดฝาข้างก่อน กดชุดล็อกลง ปิดฝา ออกเดินทางได้อาไขกุญแจล็อกด้วย นี่ฮะ อ่า นะครับ ปี๊บอลูมิเนียมของแชท นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี๊บข้างหรือปี๊บบนเนี่ย มันจะไม่มีรอยต่อระหว่างอลูมิเนียมกับมุมพลาสติก นะครับ แล้วเขาก็เคลมว่าเป็นปี๊บอลูมิเนียมที่มีขนาด อ่า มี มีน้ำหนักเบา นี่เลย ความกว้างของเขาก็จะเรียกว่ากว้างกว่า กาดแทนมาประมาณสักฝ่ามือนึง ประมาณฝ่ามือนึง อ่า กดล็อกครับ อ่ะ ดูหน่อย เปิดมาปุ๊บ ปี๊บข้างเขาไม่ต้องกลัวของหล่นนะ เขามีเป็น partition เป็นลักษณะเป็นแผ่นนะครับ กันของหล่นให้ แต่ทางที่ดีที่สุดซื้อกระเป๋า inner เขาด้วย จบข่าวเลย กระเป๋า inner ของแชทนะครับปึ๊บ ล็อก อ่ะ ผมเอาปี๊บออกก่อน ยก กดฝาลง แล้วก็หิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้เลย นี่ อ่า อ่ะ ชุดแรก นะครับทำให้ตรงรุ่นเลย มีค้ำหลัง นะครับกันโคลงตามสไตล์ของ Panther เรา นี่เลยฮะใช้ร่วมกันกับตัว rack ทรงศูนย์แบบนี้เลย นี่ครับ จุดยึดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดข้างและ สี่ จุดแข็งแรงแน่นอนรับน้ำหนัก ยี่สิบถึงสามสิบ โลบรรทุกไปเลยครับนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวชุด rack ชุดนี้นะครับผมเราทำให้มันตรงรุ่นโดยที่อาศัยจุดยึด นะครับน็อตแต่ละตัวที่เราให้แต่ละจุดที่เราให้เป็นน็อตสเตนเลสทั้งหมดระบบสีที่อบอ่าที่ทำเป็นระบบสีอบ powder coat นะครับมีประกันให้สามปีเลยทีเดียวสำหรับชุด rack นะ อ่ะเวลาใส่กระเป๋าครับ ปึ๊บ ปลดก่อนนะปลดล็อกตัวนี้ก่อน ถ้าไม่ปลดล็อกมันเข้าไม่ได้ สวมครับปึ๊บ จัดทรง นะครับลองกดดู กดได้ถ้ากดไม่ได้ถ้ากดแล้วมันกดไม่ได้อย่าฝืนนะเพื่อนนะอย่าฝืนนะครับลองจับก่อนขยับก่อนนะครับแล้วค่อยกดเข้ามันต้องกดเข้าได้อย่างง่ายดายนะครับอันนี้ถ้ากดไปถ้าไปกดฝืนเนี่ยเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวชุดล็อกมันหัก นะครับเพราะชุดล็อกเขาเป็นพลาสติก ปึ๊บ โอเค ถือว่าหล่อ เอากระเป๋าบนเอากระเป๋าบนอ่า อ่า
ชาเทอร่า
ถาดล็อกใส่กระเป๋าใส่ปี๊บได้ด้วย นี่ ปี๊บที่ลูกค้ามีเป็นปี๊บห้าสิบห้าลิตรเป็นตระกูลเทอร่า นะครับอลูมิเนียมเทอร่าแต่ไม่รวมไม่รวมอ่ามือจับนะสายค้างสายคล้องมือจับนี้ลูกค้าซื้อมาเองนะครับปึ๊บ ใส่ แบบนี้ก็เท่ดีนะ อ่าแบบนี้ก็ถือว่าเท่ดีเหมือนกัน นี่เลยแต่ถ้าจะให้เข้าชุดมันต้องกระเป๋าครับ อะไรอ่ะอ่ะถ้าจะให้เข้าชุดต้องกระเป๋าคอลเลกชันเดียวกันกับเขาใส่หัวปุ๊บ ดูชุดล็อกอ่ะมาดูนี่ ชุดล็อกของกระเป๋าอย่างที่เราเคยทำรีวิวไปนะครับปึ๊บ กดล็อกก่อนนะครับทีนี้ต้องเล็งนิดนึง นะครับมองเห็นไหมเปิดเปิดเปิดไฟนะ อ่าเล็งนิดนึงครับให้เห็นว่าชุดล็อกเนี่ยเมื่อเรากดกระเป๋าลงไปนิดนึงออกแรงเราจะเห็นชุดล็อกของเขาแบบนี้นะครับเสียบเข้าไป นี่แต่ถ้าไอตัวตะขอไอร่องเนี่ยมันยังไม่เข้าที่ ถ้ามันอยู่แบบลักษณะเนี้ยใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้เพื่อน ใส่ไม่ได้นะครับกดกดขึ้นมาหน่อย นะครับ แต่เชื่อว่ามันกดง่ายอยู่แล้วล่ะเพราะเวลาเราใช้งานจริงอ่ะตัวกระเป๋ามันจะมีน้ำหนัก ปึ๊บหมุนล็อก ออกเดินทางได้นี่เลย โอเคสนนราคา ทั้งหมดทุกรายการที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ราคาทุกชิ้นไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยโดยเฉพาะชุดกระเป๋าสามใบคอลเลกชัน ที อาร์ ของยี่ห้อแชทด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ